สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะคุณครู
เอ่อคาบที่แล้วนะคะครูเดียนะคะก็ได้สอนเกี่ยวกับองค์ประกอบส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม Adobe Animate กันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะคะ แบบเฟรมต่อเฟรมนะคะ อย่างแรกนะคะให้นักเรียนนะคะ กดเข้าไปในโปรแกรม Adobe Animate กันเลยค่ะ
ค่ะกดแล้วค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะครูขออนุญาตนั่งนะคะ
ค่ะ
เมื่อได้หน้าแบบนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ กดไปที่ไฟล์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ กดที่ Import ให้นักเรียนกดที่ New ก่อนนะคะ ขอโทษค่ะ ให้นักเรียนกดที่ New ก่อนนะคะ
กดแล้วค่ะ
จากนั้นนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ มันช้านะคะโปรแกรม จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนกดที่ เอช ดี
กดแล้วค่ะ
และให้นักเรียนกดที่ Create ค่ะ
กดแล้วค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะ มันก็จะขึ้นหน้ากระดาษแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนกดที่ไฟล์อีกทีหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนนะคะ กดที่ Import เจอไหมคะ
เจอค่ะ
แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ กดไปที่ Import to Library ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เออครูนะคะ ให้นักเรียนนะคะไปเลือกรูปภาพนะคะที่นักเรียนนะคะได้เซฟไว้ในตัวเครื่องแล้วนะคะ ครูนะคะก็จะเลือกเครื่องบินนะคะ ค่ะ แล้วก็กดที่ Open ค่ะ เอ่อ เมื่อนักเรียนนะคะได้ไปเลือกรูปมาแล้วนะคะ นักเรียนเห็นแถบข้างบนไหมคะ
เห็นค่ะ
ให้นักเรียนเห็นคำว่า Library ไหมคะ
เห็นค่ะ
นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะ ลากรูปภาพมานะคะ อ่า
ได้แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ไปกดที่เมนู คำว่า เออ เมนู Free Transform to ค่ะ
กดแล้วค่ะ
ค่ะ และให้นักเรียนนะคะ ปรับ ขนาดของเครื่องบินค่ะ
บอกแล้วค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนเห็นคำว่า Layer หนึ่งไหมคะ
เห็นค่ะ
ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นเครื่องบินค่ะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
จากนั้นนะคะให้นักเรียนคลิกขวาที่รูปค่ะ นักเรียนจะขึ้นแบบนี้ไหมคะ
ขึ้นค่ะ
จากนั้นนะคะให้นักเรียนเลือกที่ convert to sum นี้ค่ะ
กดแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ชื่อ
แล้วก็ให้นักเรียนเปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมค่ะ
รูปใช่ไหมคะ
เป็นเครื่องบินค่ะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
แล้วก็ให้นักเรียนกดที่โอเคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้นักเรียนนำเครื่องบินนะคะไปไว้นอกกรอบค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนคลิก ให้นักเรียนคลิกนะคะ ตรงคำว่าตรงเลขสี่สิบค่ะ คลิกเลยค่ะ
คลิกแล้วค่ะ
แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ คลิก คลิกขวา แล้วก็ให้นักเรียน ให้นักเรียนนะคะ กดไปที่เลขสี่สิบนะคะ นักเรียนกดแล้วยังคะ
กดแล้วค่ะ
แล้วค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ คลิกขวาที่เลขสี่สิบ และให้นักเรียนนะคะ เลือกที่ insert keyframe ค่ะ
กดแล้วค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนนะคะ กดตรงที่เลข ยี่สิบสาม ค่ะ
กดแล้วค่ะครู
ค่ะ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่ากดที่เลข ยี่สิบสาม อยู่ตรงไหนให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนทำเหมือนเดิมค่ะ คลิกขวาที่เลข ยี่สิบสาม
แล้วกดอะไรอีกคะครู
แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ กดที่
อันแรกไหมคะ
ใช่ค่ะ ให้นักเรียนกดอันแรกเล ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะจะเห็นเส้นข้างล่างนะคะสีม่วงๆไหมคะ
ก็ได้เหมือนกันเลยค่ะครู
ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ คลิกขวาค่ะ ที่จุดนะคะ
คลิกแล้วค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะ ลองกดเปิดวิดีโอนะคะว่าเอาให้นักเรียนนะคะ เอ่อ ลากเครื่องบินนะคะ ให้ไปถึงที่จุดปลายก่อนค่ะ ข้างบน ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จากนั้นให้นักเรียนนะคะ กดเล่นวิดีโอตรงนี้ดูค่ะว่าเครื่องบินของเราเคลื่อน
อุ้ยมาได้เหมือนครูเลยค่ะลูกหนูสามารถลอยได้ค่ะ
อ่า เครื่องบินของเราเคลื่อนที่แล้วนะคะ
แล้วทำยังไงต่อคะ
ว้าวก็แบบของครูนะคะก็คือการสอนภาพเคลื่อนไหวนะคะ ให้แบบเฟรมต่อเฟรมแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะมีแบบฝึกหัดและก็ใบใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะแจกใบความรู้ควบคู่ไปให้นักเรียนด้วยนะคะ
ได้ค่ะครู
ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานแบบฝึกหัดแล้วก็ใบความรู้ให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะมาส่งในคาบหน้า นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะให้นักเรียนนะคะทำใบงานในคาบเรียนนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้าน แล้วก็ให้มาส่งในคาบหน้านะคะค่ะครูให้เวลานักเรียน สิบ นาทีนะคะในการทำใบงานนะคะค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะให้ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะสุ่มให้ นักเรียนหนึ่งคนนะคะออกมาเฉลยนะคะ เดี๋ยวให้ไม่ต้องให้นักเรียนออกมาข้างนอกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ บอกคำตอบในที่นั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นาเดียนะคะ เป็นคนเฉลยนะคะ
ครูขาช่วยซูมหน่อยได้ไหมคะหนูมองไม่เห็นค่ะ
ได้ค่ะ ได้ไหมคะ ให้นักเรียนนะคะนำ
อืม
คำในช่องว่างมาเติมนะคะ
ข้อที่หนึ่งก็คืออ่าเอาสีเทามาใส่ได้เลยค่ะ
อ่า ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ค่ะ ต่อไปล่ะคะ ข้อที่สองล่ะคะ
ข้อที่สองนะคะก็คือ
ปรับแต่ง ปรับแต่งแก้ไข
ข้อ ข้อข้อที่สองก็คือเอ่อข้อความที่เป็นสีเขียวค่ะ
คือการปรับแต่งแก้ไขของ Object ค่ะ ต่อไปล่ะคะ
ข้อ
ข้อที่สามน้องคิมตอบได้ไหมคะ
คลิกคีย์เฟรมสุดท้ายของภาพเคลื่อนไหวค่ะ
ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ล่ะคะ น้อง
เปลี่ยนรูปทรงหรือปรับแต่งแก้ไขตามต้องการค่ะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะ เอ่อ คุณครูนะคะก็ได้แจกแบบฝึกหัดแล้วก็ใบความรู้นะคะ ให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ และให้นักเรียนกลับมาส่งภายในคาบหน้านะคะ วันนี้นะคะครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนบอกฉันเลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ